มีใครเคยสงสัยไหมครับว่าไอ้หนัง Wanted ที่เราดูกันเมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยที่มันยิงกระสุนโค้งๆ curve ๆอย่างเงี้ยนะฮะมันสามารถทำได้จริงไหมนะครับเดี๋ยววันนี้มาแพร่มให้ฟังครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับว่าถ้าคนที่เล่นกีฬาเนี่ยเราจะเข้าใจกันดีครับว่าการที่จะทำให้ลูกหรืออะไรสักอย่างมันโค้งๆ curve ๆอะไรเนี่ยมันจะต้องมีการใส่ spin หรือทำให้ลูกมันหมุนเข้าไปครับอย่างเป็นปิงปองหรือว่าเทนนิสอย่างเงี้ยก็มีการตี topspin ใช่ไหมครับถ้าเป็นตีกอล์ฟก็จะมีตี draw ตี fade ใช่ไหมคนเตะบอลก็จะมี side ก้อย side โป้งนะครับคือการปั่นให้ลูกมันหมุนนะครับทีนี้พอลูกมันหมุนแล้วมัน curve มันโค้งได้ยังไงใช่ไหมฮะจะพยายามแพร่มให้ฟังง่ายๆอย่างนี้นะครับก็คือว่าสมมุติว่าลูกมันพุ่งไปในอากาศเนี่ยนะครับมันก็จะมีอากาศพุ่งสวนมาใช่ไหมครับทีนี้พอลูกบอลมีการหมุนเนี่ยมันก็จะทำให้อากาศด้านหนึ่งเนี่ยมันวิ่งเร็วกว่าครับส่วนอากาศอีกด้านหนึ่งมันช้ากว่าพอมันเกิดความต่างของความเร็วมันก็จะเกิดความต่างของแรงดันด้วยมันก็เลยทำให้ด้านที่มีแรงดันอากาศมากกว่าเนี่ยมันดันลูกบอลไปทางอีกด้านหนึ่งครับมันคือหลักการเดียวกับปีกเครื่องบินเลยครับที่แรงดันอากาศด้านล่างนะมันดันให้ปีกเครื่องบินมันลอยขึ้นไปนะครับอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า aerodynamic นะครับศัพท์เท่มากนะเอาไปแพร่มกันต่อได้นะครับทีนี้ก็ต้องกลับมาดูที่กระสุนครับเราไม่สามารถสร้าง spin หรือทำให้กระสุนมันหมุนแบบลูกบอลได้ครับคือต่อให้เราหมุนมืออย่างนี้นะครับจังหวะที่เรายิงออกไปตอนที่ลูกกระสุนมันออกจากปากกระบอกปืนไปเนี่ยนะฮะมันก็จะออกไปตรงๆครับการที่เราทำท่าเหมือนจะ curve อย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วพอตอนที่มันยิงมันก็แค่ทำให้กระสุนมันออกไปด้านซ้ายมากขึ้นครับซึ่งมันก็มีค่าเท่ากับเราเล็งไปด้านซ้ายนั่นแหละครับไม่ต้องไปง้างมือมาก็ได้นะครับเพราะจังหวะที่ออกไปเนี่ยการที่เราง้างมามันไม่ได้ทำให้กระสุนมันหมุนอยู่ดีครับสุดท้ายมันก็ออกไปค่อนข้างจะตรงๆนะครับทีนี้ต้องขอแพร่มเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจอีกนิดนึงนะคือจริงๆแล้วกระสุนเนี่ยมันมี spin นะครับเพราะในกระบอกปืนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเกลียวนะฮะที่ทำให้ลูกกระสุนมัน spin เพื่อความแน่นอนของวิถีกระสุนมันนะครับอันนี้ก็เป็นรูปในกระบอกปืนเลยนะครับมันจะเป็นเกลียวอย่างนี้นะคุ้นๆไหมครับมันคือฉากเปิดของไอ้เจมส์บอนด์นั่นเองนะครับหลายคนสงสัยมานานนะมันคืออะไรกันแน่นะมันคือรูปตาหรือเปล่าหรือมันคืออะไรนะครับมันคือภายในกระบอกปืนนั่นเองนะครับแต่ว่าการ spin อันนี้เนี่ยมันไม่สามารถ spin ได้ขนาดที่จะทำให้ลูกกระสุนมัน curve ไปได้นั่นเองนะครับแล้วมันก็มีหลายคนที่ออกมาคำนวณแล้วนะฮะมีทีมนักทดลองที่เอาไปทดลองทำจริงนะสร้างหุ่นยนต์ในการยิง curve เลยอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะตามหลักแล้วมันไม่ควรจะทำได้นั่นเองนะครับส่วนถ้ามีใครทำได้ก็อย่าลืมเอามาโพสต์แล้วก็แท็กผมด้วยนะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนอาวุธในครอบครองนะฮะ